สวัสดีครับนักเรียนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะ วันนี้ คณิตศาสตร์ออนไลน์ by A.AKE ก็มีแคลคูลัสมาฝากนะวันนี้ก็จะมานะทบทวนกันในเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงนะ ในหัวข้อเรื่องนี้อัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะมีที่มาจาก การหาค่าของฟังก์ชันนะฟังก์ชันที่เราเรียนมาแล้วตอนม.4 นั่นแหละนะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีฟังก์ชันกำลังสองอยู่นะฟังก์ชันในที่นี้คือ y หรือ f(x) เท่ากับ x กำลังสองนะค่า y ก็คือค่า f(x) ใช่ไหมเราเรียนมาแล้วนะ y กับ f(x) ก็คืออันเดียวกันนะ y กับ f of x ก็คือตัวเดียวกัน ตัวนี้จะเขียนเป็น f(x) เท่ากับ x กำลังสองก็ได้ ทีนี้ สมมุติให้ ครูบอกว่าถ้า x เป็น 1 ตรงนี้ก็เราก็จะหาค่า y หรือ f 1ได้คือ1กำลังสองก็คือ1นะทีนี้ถ้าเราให้ค่า x เพิ่มจากเดิมจาก1กลายเป็น4สมมุติจาก1กลายเป็น4เราก็จะได้ค่า y ใหม่ก็คือ f of 4ก็คือ4กำลังสอง 4 4ก็จะได้16นะ4 4ก็จะได้16นะจากตัวอย่างที่ ครูยกตัวอย่างให้นี้จะเห็นว่า เมื่อ x และ y นะมีค่าเปลี่ยนไปเราสามารถจะสังเกตอัตราการเปลี่ยนแปลงของค่า x และค่า y ได้ดังต่อไปนี้หนูจะเห็นว่า x เนี่ยมันเปลี่ยนจาก1ไปเป็น4แสดงว่า x เนี่ยเปลี่ยนไป3หน่วย x เปลี่ยนไป3หน่วย นะเราก็จะพบว่าค่า y เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป y เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปกี่หน่วย เราก็ไปเอา นะ16ไปลบด้วย1ก็จะได้15หน่วย นะนั่นหมายความว่า ถ้าค่า x เปลี่ยนไป3ค่า y ก็จะเปลี่ยนไป15ดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะกล่าวได้ว่านะจากข้อความตรงนี้เราสามารถจะกล่าวได้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลง นะครูย่อเป็นปปนะอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยเขาใช้คำว่าโดยเฉลี่ย นะอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ย ของ y เทียบกับ x นะของ y เทียบกับ x ในช่วงนะ x ของเราเปลี่ยนจาก x เท่ากับ1ถึง x เท่ากับ4นะมีค่าเท่ากับ นะมีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เราก็เอา อัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยของ y ในที่นี้ก็คือ ค่าของ y ที่เปลี่ยนไปก็คือ นะ โดยเฉลี่ยอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ค่า x เนี่ยเปลี่ยนไป3เราก็เอา15ไปหาร3เราก็จะได้15ส่วน3ก็คือ5ดังนั้นค่าตัวเลข5ตรงนี้มันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x นะในช่วง x เท่ากับ1ถึง x เท่ากับ4นั่นเอง โอเคไหม นะดังนั้นเนี่ยจากข้อความดังกล่าวเราก็จะสามารถสรุปได้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลง อัตราการเปลี่ยนแปลง เฉลี่ยนะเฉลี่ยของอะไรของ y เทียบกับ x ในช่วง เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างก็เป็นในช่วง x เท่ากับ1ถึง x เท่ากับ4ใช่ไหมนั้นตรงนี้ถ้าเขียนเป็น ตัวแปรก็คือ x เท่ากับ x 1ถึง x เท่ากับ x 1บวกอีก h นะก็จะได้ออกมาก็คือ นะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x แสดงว่าข้างบนก็คือ y ค่า y ที่เปลี่ยนก็คือ f ของ x 1บวก h นะลบด้วย f ของ x 1แล้วก็ตรงนี้ค่าของ x ที่เปลี่ยนเนี่ย x มันจะต่างกันนะเราเอา x 1บวก h ลบ x 1ตรงนี้เราก็จะได้ สูตรหรือได้อัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ในช่วง x เท่ากับ x 1ถึง x เท่ากับ x 1บวก h ออกมานั่นเอง นะ โอเค ในที่นี้ ก็จะเกิดเป็นนิยามนะเป็นบทนิยามเลยว่า ถ้าเรามีฟังก์ชันนะ y เท่ากับ f(x) นะเป็นฟังก์ชัน y เท่ากับ f of x เป็นฟังก์ชัน โดยที่ h ตรงเนี้ย ที่มันเปลี่ยนตรงเนี้ยต้องไม่เท่ากับ0นะ h ตรงเนี้ยห้ามเป็น0แล้วเราก็จะได้เลยว่าข้อที่1นะได้เลยว่าข้อที่1อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงหนูสังเกตนะว่าจะมีคำว่าเฉลี่ยอยู่ด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย นะของ y เทียบ กับ x ในช่วงไหน x เท่ากับ x 1ถึง x เท่ากับ x 1บวก h นะตรงนี้เราก็จะได้เลยว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบ x ก็เหมือนกับ y ที่เปลี่ยน นะหารด้วย x ที่เปลี่ยนใช่ไหมหรือเขียนเป็นภาษาง่ายๆมันก็คือ ค่า y ที่เปลี่ยนหารด้วยค่า x ที่เปลี่ยนนะก็คือ delta y หารด้วย delta x นั่นแหละแต่ว่าเราเอามาเขียนให้มันสวยงามไอ delta y ตรงนี้ก็หมายถึง f ของ ตัวหลัง x 1บวก h ลบด้วย f ของตัวหน้าก็คือ f ของ x 1แล้วก็หารด้วยหลังลบหน้านะหลังลบหน้าก็คือ x 1บวก h ลบ x 1ซึ่งก็คือ h นั่นเอง นะเราก็จะได้ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ในช่วงตั้งแต่ x 1ถึง x 1บวก h ออกมาตามนี้ โอเคป่ะสรุปมันก็คือถ้ากูให้ตรงนี้คือหน้าตรงนี้คือหลังเนี่ยในสูตรนี้มันก็คือเอา f ของตัวหลัง ลบด้วย f ของตัวหน้าแล้วก็หารด้วยหลังลบหน้านั่นเอง นะเราก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ในช่วงอะไรถึงอะไรก็ว่าไป นะทีนี้ นะมีอีกคำหนึ่งที่เราควรจะต้องทราบก็คือกูให้เป็นนิยามข้อที่2นะนิยามข้อที่2ถ้าสมมุติ โจทย์เปลี่ยนข้อความจากอัตราการเปลี่ยนแปลงนะเฉลี่ยเป็นอัตรา การเปลี่ยนแปลง ของ y ไม่มีคำว่าเฉลี่ยแล้วนะอันนี้เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ ที่ x มีค่าใดๆสมมติว่าอันนี้ให้ x เป็น x 1ก็แล้วกันนะให้ x เป็น x 1ก็แล้วกัน อันนี้เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะที่ x มีค่าใดๆนะ กรณีนี้ครูให้ x เป็น x 1ตรงนี้ก็จะได้นิยามออกมาก็คือ นะ ลิมิต เหมือนกับเธอเอาอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ย อันนี้มันเป็นขณะใดๆนะ ขอใช้คำว่าขณะ x มีค่าใดๆขณะ x มีค่า ใดๆนั่นเองนะตรงนี้ เราก็ไปเอา f ของตัวหลัง ลบ f ของตัวหน้า เดี๋ยวตัวหน้ามัน f x 1หารด้วยหลังลบหน้าด้วย h เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยก็ take limit เข้าไป ให้ h 1ตรงเนี้ย ไม่ใช่ h 1ให้ h ตรงเนี้ยเข้าใกล้0นะเข้าใกล้0ดังนั้นตรงนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเราจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะที่ x มีค่าใดๆ นะขณะที่ x มีค่าใดๆอาจจะเป็นตัวเลขนะ x เป็น x 1 x เป็น a อะไรก็ได้นะเราก็ไปเอาอัตรา การเปลี่ยนแปลง เมื่อกี้นี้คือสูตรหนึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย ของ y เทียบกับ x นะเอามาเสร็จแล้วเราก็เพิ่ม take limit ให้ h เข้าใกล้ศูนย์ลงไปเราก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x มีค่าใดๆออกมานั่นเอง โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวจะให้หนูดูตัวอย่างนะตัวอย่างสัก2ข้อนะตัวอย่างสัก2ข้อ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อแรกกันเลย อ่ะเริ่มแล้วด้วยข้อที่1นะตรงนี้ให้เป็นข้อที่1นะตัวอย่างที่1สมมุติว่าเรามีฟังก์ชันอยู่ f(x) เท่ากับ ลบ x กำลัง2บวก 5x บวก3นะจงหา โจทย์สั่งเลยจงหา อัตรา การเปลี่ยนแปลง ขอย่อเป็นปปนะอัตราการเปลี่ยนแปลง ของ f(x) เทียบกับ x ในช่วง x เท่ากับ ลบ1ถึง x เท่ากับ2อ่ะสมมุติโจทย์เป็นแบบนี้นะโจทย์เป็นแบบนี้ให้เราหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ f(x) เทียบกับ x ซึ่ง f(x) ก็คือ y นั่นแหละก็เหมือนกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x แต่อันนี้เป็นในช่วง อะไรถึงอะไรก็ว่าไปนะอะไรถึงอะไรก็ว่าไปดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องไปใช้อัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยนะสูตรของเราเนี่ยเราก็ต้องไปเอาอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยมาดังนั้นเราก็เริ่มจาก นะ อัตรา การเปลี่ยนแปลง นะของเดี๋ยวกันโดยเฉลี่ย ต้องเป็นโดยเฉลี่ยใช่ไหม นะเพราะว่าเทียบกับ x ในช่วงอะไรถึงอะไรเราต้องใช้คำว่าโดยเฉลี่ย นะของ y ก็คือ f(x) นะเทียบกับ x ในช่วงข้อความยาวนิดนึง x เท่ากับลบ1ถึง x เท่ากับ2นะคือเห็นไหมนักเรียนลองเขียนข้อความมาก่อนนะเขียนข้อความมาก่อนเสร็จแล้วก็เราก็ไปย้อนดูว่าเอ้ยอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยเนี่ย มันก็คือสรุปง่ายๆคือเปลี่ยนแปลงจากอะไรถึงอะไรเราก็เอาไป f เอา f ตัวหลังลบ f ตัวหน้าแล้วก็หารด้วยหลังลบหน้าใช่ไหมนั้นตรงเนี้ย f ตัวหลังของเราก็คือ นะf ตัวหลังก็คือ f 2ลบด้วย f ตัวหน้าก็คือ f ลบ1หารด้วยหลังลบหน้าก็คือ2ลบด้วยลบ1โอเคไหมตรงนี้เราก็ไปคิดเลขออกมานะไปคิดเลขออกมา ปรากฏว่า f ของ2ได้เท่าไหร่ ลบ2กำลัง2บวกด้วย5คูณ2เป็น10แล้วก็บวกอีก3ลบด้วย f ลบ1 f ลบ1ก็ลบของลบ1กำลัง2ได้1นะแล้วก็5คูณลบ1ได้ลบ5 บวกด้วย3นะไปคิดเลขมานะแล้วหารด้วยข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้ก็คือ2ลบลบ1ก็เป็น2บวก1ตรงนี้จะได้เลขออกมาคือเท่าไหร่ ไปคิดเลขมาสิ ตรงนี้ก็จะได้13ลบ4เหลือเท่าไหร่13ลบ4เหลือ9นะตรงนี้ ก็กลายเป็น ลบ6บวก เนี่ยลบ6บวก3ได้ลบ3ลบลบ3ก็กลายเป็นบวก3นะลบลบ3กลายเป็นบวก3 9บวก3เป็น12 12เนี่ยหารด้วย3ตรงนี้ก็จะตอบ4นะ ก็จะตอบ4เราก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลง นะโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ย นะของ y เทียบกับ x นะในช่วง อะไรถึงอะไรออกมาทีนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีคำว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยเราก็ต้องทราบเลยว่าถ้ามีให้หาในช่วง x เท่ากับตัวเลขถึง x เท่ากับตัวเลขตรงนี้มันก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยนั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะอันนี้ให้เป็นข้อที่2นะข้อที่2นะจ๊ะ สมมุติว่าโจทย์สั่งว่าจงหา อัตราการเปลี่ยนแปลง ของพื้นที่วงกลม เทียบกับ ทำไมเขียนไม่ติด เทียบ กับเขียนไม่ได้ตรงนี้ รัศมี นะอัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่วงกลมเทียบกับรัศมีขณะ ที่ รัศมีเนี่ย ยาว นะรัศมียาว3หน่วย เราก็ต้องไปดูว่าข้อนี้ โจทย์สั่งให้เราหาอัตราการเปลี่ยนแปลง นะของพื้นที่วงกลมเทียบกับรัศมี แต่เป็นขณะที่รัศมีเนี่ยยาว3หน่วยดังนั้นข้อนี้มันจึงเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลง นะ ขณะใดๆนะขณะใดๆ ดังนั้นข้อนี้ เราทราบว่าถ้าเราจะหาขณะใดๆเนี่ยหนูย้อนไปดู จะหาขณะใดๆ เราต้องไปหาอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ย ตัวนี้คืออัตราการ เปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ย แล้วเราก็ต้องเอามา take limit ให้ h เข้าใกล้ศูนย์ เห็นไหมนั่นก็จะมี2ขั้นตอนก็คือไปหาอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ย นะของ y เทียบกับ x ก่อนเสร็จแล้วก็ y หรือ fx นะเทียบกับ x เสร็จแล้วก็ take limit ให้ h เข้าใกล้ศูนย์ ทีเนี้ย ความยากของอีกข้อเนี้ยมันอยู่ตรงที่ไม่ได้ให้ fx หรือไม่ได้ให้ค่าฟังก์ชันมานะ เมื่อเขาไม่ได้ให้ฟังก์ชันเรามาเนี่ยเราก็ต้องสร้างฟังก์ชันขึ้นมาก่อน นะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาก่อนทีนี้เนี่ยอัตราการเปลี่ยนแปลงของอะไรเราก็ไปดูพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลม แสดงว่าพื้นที่วงกลมเนี่ยเราเรียนไปแล้ว มันก็คือ พาย r กำลังสองถูกไหมมันไม่มี x นะมันมี r r ก็คือรัศมีถูกไหมนั้นแสดงว่าเราก็ต้องสมมุติว่าให้ r เป็นรัศมี ของวงกลม นะรัศมี มากพื้นที่วงกลมก็จะมากเสร็จแล้วตรงนี้มันก็เป็น f ไม่ใช่ fx จะต้องเป็น fr เพราะว่าในสูตรของเรามันไม่มีตัวแปร x นะเพราะเราให้ r เป็นรัศมีของวงกลมเพราะฉะนั้น fr ก็คือฟังก์ชันที่มันแทน พื้นที่ นะวงกลมนั่นเอง fr ก็จะแทนพื้นที่วงกลมนั่นเอง เมื่อเราได้ fr มาแล้วเนี่ย นะในสูตรอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยนะมันต้องให้เปลี่ยนแปลงจาก x ไปเป็น x 1ไปเป็น x 1บวก h นะตรงนี้ก็ควรจะเป็น f ของ r บวก h ตรงนี้ก็จะกลายเป็น pi นะแทน r ด้วย r บวก h ยกกำลังสอง นะตัวนี้เราไปกระจายก็จะได้ หน้ากำลังสอง เดี๋ยวก่อน r บวก h ยกกำลังสองกระจายได้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองเราเอาพายกระจายเข้าไปก็เป็นพาย r กำลังสอง 2พาย r h บวกด้วยพาย h กำลังสอง อันนี้ก็คือ ได้ f r กับ f r บวก h เรียบร้อยแล้วต่อไปขั้นตอนที่3เราก็ไปเอาเข้าสูตร อัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยนะก็คือไปหาค่าของ f r บวก h f ตัวหลังลบ f ตัวหน้าคือ f r หารด้วยหลังลบหน้า r บวก h ลบ r คิดเลขมานะตรงนี้ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ นะหนูก็จะเห็นว่าตรงนี้ เมื่อมาลบกันตรงนี้ก็จะหมดมันก็จะเหลือ2 พาย r h บวก พาย h กำลังสองหารด้วย นะตรงนี้ก็ข้างล่างก็จะเหลือ h นะซึ่งถ้าเราไปดึง h ออก นะ ข้างในนี้ก็จะกลายเป็น2 พาย r บวก พาย h หาร h h ตัดกันนะ h ตัดกัน เนี่ยเมื่อเราได้ตรงนี้มาแล้วจะเห็นว่ามันจะเหลือ2 พาย r บวกด้วย พาย h นะเราก็สามารถเอา นะสิ่งที่ได้จากข้อที่3ตรงนี้ไป take limit เราก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่วงกลมเทียบกับรัศมีนะ ก็จะได้ อัตราการเปลี่ยนแปลง ของ พื้นที่วงกลม เทียบ กับรัศมี นะเทียบกับรัศมีขณะที่ รัศมีเนี่ย r มีค่าเท่าไหร่นะย้อนไปดู r มีค่าเท่ากับ3หน่วย r มีค่าเท่ากับ3หน่วยนั้นตรงนี้เราก็ไปเอาอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยเมื่อกี้นี้มา take limit ให้ h เข้าใกล้0นะทีนี้จากนิยามตรงนี้มันต้องเป็น f ของ r บวก h ลบ fr หารด้วย h ใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้สีเขียวมาแล้ว นะเราได้สีเขียวตรงนี้มาแล้ว ไอ้สีเขียวตรงนี้ ก็คืออะไรนะย้อนไปดูมันก็คือ pi r h 2 pi r บวก pi h 2 pi r บวก pi h นะซึ่งตรงนี้หนูไปแทน h เป็น0ตรงนี้ ถ้าแทน h เป็น0ก้อนนี้ก็จะหายไป ก็จะเหลือ2 pi r ดังนั้นเนี่ยโจทย์ถามขณะที่ r เป็น3นะ นั้นอัตราการเปลี่ยนแปลง ขณะที่ r เป็น3ก็จะได้เท่ากับ2คูณ เขียนเลยนะเขียนให้สวยงามก็คือลิมิตของ h เข้าใกล้0หนูแทน r ตัวนี้ด้วยเลข3 f ของ3บวก h ลบ f ของ3หาร h เนี่ยเราก็จะได้มาคือ2คูณพาย คูณ3ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ6พาย นะได้เท่ากับ6พายทีนี้ถ้าเราใส่หน่วยเนี่ยเนื่องจากอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยพื้นที่ก็คือตารางหน่วย เทียบกับอะไรรัศมีก็คือหน่วย เราก็จะได้เป็นตารางหน่วยต่อหน่วย นะตารางหน่วยต่อหน่วยอันนี้ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่วงกลมเทียบกับรัศมีนะขณะที่รัศมียาว3หน่วยตรงนี้คือเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆนะขณะใดๆนั่นเอง ซึ่ง ถ้าเราไปเรียนกันต่อเราก็จะพบว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงขณะใดๆเนี่ยมันก็คืออนุพันธ์อันดับที่1นั่นแหละมันก็คือการหา นะอนุพันธ์อันดับที่1นั่นเอง โอเคนะ เดี๋ยวมาดูต่ออีกสักข้อหนึ่ง ครูให้ตรงนี้เป็นข้อที่เท่าไหร่ละ เมื่อกี้คือข้อ2เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ให้เป็นข้อที่3นะข้อที่3สมมุติว่า โจทย์สั่งให้หา อัตราการเปลี่ยนแปลงย่อเป็นปปนะโดยเฉลี่ยนะมีคำว่าโดยเฉลี่ย ของปริมาตรทรงกลม ของปริมาตรทรงกลม เมื่อเทียบกับรัศมี เมื่อเทียบกับรัศมี ตั้งแต่รัศมี2 นิ้ว ไปถึง รัศมี7 นิ้ว ถามว่ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ นะอันดับแรกจะเห็นว่าในเรื่องนี้นะในเรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลงนะหรืออัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยเรื่องนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพื้นที่ผิวปริมาตรนะรูปทรงต่างๆทีนี้เราก็ใช้ความรู้ม.3 ที่เรียนมาแล้วอาจจะเป็นปริมาตรทรงกลมทรงกระบอกนะปริมาตรของกรวยพีระมิดอะไรก็ได้แล้วแต่นะพื้นที่ก็แล้วแต่ที่เราเรียนมาเลย นะดังนั้นสูตรพวกนี้เราก็ต้องทราบนะดังนั้นเรามาดูข้อนี้มีคำว่าโดยเฉลี่ย นะมีคำว่าโดยเฉลี่ยแต่เป็นของอะไรปริมาตรทรงกลม นะของปริมาตรทรงกลม ของปริมาตรทรงกลมเอ๊ะทำไมตรงนี้มันเขียนไม่ติดนะเป็นของปริมาตรทรงกลมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง จำสูตรนะปริมาตรของทรงกลมให้ได้นะ เราก็จะให้ ทรงกลมเนี่ยก็คือ เหมือนลูกฟุตบอลแบบนี้ใช่ไหมนะปริมาตรจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับรัศมีนะให้ r เป็น เราก็ให้ r แทนรัศมีของ ทรงกลม นะเสร็จแล้วก็ แน่นอนนะเราก็ต้องมีฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันของเราจะเป็น fx ไม่ได้ละรัศมีทรงกลมมันขึ้นอยู่กับปริมาตรของทรงกลมมันขึ้นอยู่กับรัศมีดังนั้นตรงนี้ก็ให้แทน ffr นะเป็นปริมาตร ของทรงกลม นะปริมาตรของทรงกลมซึ่งเราก็จะทราบสูตรเลยว่าปริมาตรทรงกลมก็คือ c ส่วน3 พาย r ยกกำลัง3นะอันนี้ก็คือสูตรการหาปริมาตรทรงกลมที่เราเรียนมาแล้วตอนม.3 นะเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยของปริมาตรทรงกลมเทียบกับรัศมีเนี่ยเปลี่ยนจาก2นิ้วไปเป็น7นิ้วนั่นแสดงว่าเราก็ต้องไปเอา f หลังลบ f หน้าก็คือ f7 ลบ f2 หาร7ลบ2โอเคป่ะ f7 คือเท่าไหร่ก็4ส่วน3พาย คูณด้วย7ยกกำลัง3 f2 เท่าไหร่4ส่วน3พาย นะ2ยกกำลัง3ข้างล่างตรงนี้7ลบ2จะได้5นะหนูไปคิดเลขมานะตัวนี้จะเห็นว่าเราจะมี4ส่วน3พายอยู่เราสามารถจะดึงตัวร่วมได้นะ ดึง4ส่วน3พายออก นะพายออกตรงนี้ก็กลายเป็น7กำลัง3 ลบด้วย2ยกกำลัง3แล้วก็หารด้วย5นะหารด้วย5ตัวนี้ก็จะกลายเป็น4พาย ใช่ไหมข้างล่าง3คูณ5ก็จะได้15ตัวนี้ไปคิดเลขมานะไปคิดเลขมา7กำลัง3เป็นเท่าไหร่ นะลบด้วย2กำลัง3ก็คือ8ตัวเนี้ย ลบกันออกมาก็จะได้เท่าไหร่7 7 49นะ343ลบ8 343ลบ8เหลือเท่าไหร่ คิดเลขมาสิ ตรงนี้คือ343ลบด้วยตรงนี้คือ8นะ ได้เท่าไหร่เสร็จก็เอาไปคูณกับ4พายทีนึงนะเอาไปคูณกับ4พายทีนึง นะ343ลบด้วย2กำลัง3คือ8ได้335หนูเอา335ไปคูณกับ4นะ335เนี่ยเอาไปคูณกับ4ก็จะได้1340พายหาร15ตัวนี้ลงท้ายด้วย0กับ5เนี่ยมันสามารถจะทอนให้เป็นอย่างต่ำได้นะเราก็เอา5ไปหาร5 2 10 5 6 30 8แล้วตรงนี้ก็5 3 15ตรงนี้เราก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยของปริมาตรทรงกลมเนี่ยเทียบกับรัศมีออกมาตรงนี้ปริมาตรเนี่ยเป็นลูกบาศก์ นะเป็นหน่วยเนี่ยจะเป็นลูกบาศก์อันนี้เป็นลูกบาศก์นิ้ว นะปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์นิ้วรัศมีเนี่ยเป็นนิ้ว นะก็จะได้ตรงนี้ออกมาแล้วก็ตอบได้เลยนะก็ตอบได้เลย โอเคนะ วันนี้ก็โดยสรุปก็คือเราก็จะสามารถหาอัตราการเปลี่ยนแปลง นะของ y เทียบกับ x เนี่ย ในช่วง x เป็นอะไรถึง x เป็นอะไรได้โดยจำว่าเอา f ตัวหลังลบ f ตัวหน้านะแล้วก็หารด้วยหลังลบหน้า แต่ถ้าโจทย์สั่งให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x มีค่าใดๆเนี่ยเราก็ไปเอาอัตราการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยไป take limit ให้ h เข้าใกล้ศูนย์ซึ่งตรงนี้นะมันจะโยงไปสู่ ตรงนี้จะโยงไปสู่การหาอนุพันธ์ อันดับที่1หรือเรียกว่า first order derivative ก็คือการ diff diff หนึ่งครั้งหรืออยู่ในเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชันนั่นเองซึ่งเดี๋ยวจะมาต่อในตอนต่อไปนะสำหรับวันนี้เราก็เรียนเบาๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ